หนึ่งในกฎหมายสำคัญที่กำลังจะพูดก็คือว่ามีการต่อยอดออกมาก็คือตราเป็นพระราชบัญญัติบัตรประชาชนครับพระราชบัญญัติตัวนี้ชื่อเต็มของเขาคือพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครับมีการกำหนดกฎหมายด้วยนะครับว่าคนที่จะต้องทำบัตรประชาชนคือคนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีครับและในบัตรประชาชนยุคแรกจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่อาชีพตำหนิครับและประกอบด้วยรูปถ่ายหรือลายหัวมือแม่พิมพ์ข้างขวาของผู้ถือบัตรพร้อมกับการลงลายมือชื่อของพนักงานออกบัตรซึ่งบัตรประชาชนยุคแรกนะครับทำแล้วเนี่ยจะใช้ได้ถึง สิบ ปีครับค่าธรรมเนียมในการออกบัตรไม่เกิน ยี่สิบห้า สตางค์คำว่าไม่เกินคืออาจจะฟรีก็ได้ก็คือศูนย์บาทหรืออาจจะเสียเงินก็ได้และในช่วงเวลานั้นจอมพลป.พิบูลสงครามไม่ได้ให้คนทุกจังหวัดได้ทำบัตรประชาชนนะครับจะมีแค่เฉพาะในเขตสำคัญสำคัญนั่นก็คือจังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรีนั่นเอง